รับสมัครหญิงไทยไปทำงานที่มาเลเซียนะครับ รายได้ประมาณเดือนละ 22,000 บาท สวัสดิการดีมากนะครับ มีที่พัก มีอาหาร มีรถรับส่งนะครับ มีตั๋วเครื่องบินนะครับ ฟรีสำหรับผู้ที่ไปทำงานในชุดนี้นะครับ โดยกรมการจัดหางานของไทยเรานะครับ ร่วมกับนายจ้างบริษัทไทยโอดิซี่ของทางมาเลเซียนะครับ ก็ประกอบกิจการร้านนวดนะครับ รับสมัครหญิงไทยไปทำงานในตำแหน่งพนักงานนวดจำนวน 50 อัตรานะครับ ได้ค่าจ้างประมาณเดือนละ 22,000 บาทนะครับ มีระยะเวลาการจ้างงาน 1 ปี โดยนายจ้างจะจัดหาที่พักและจัดรถรับส่งไปกลับระหว่างที่พักและที่ทำงาน จัดเตรียมอาหารให้วันละ 3 มื้อ จ่ายค่าตั๋วเครื่องบินโดยสารเครื่องบินขาไป และค่ารถโดยสารประจำทางขากลับประเทศไทยเมื่อทำงานครบสัญญาจ้างนะครับ พร้อมกันนี้ก็มีประกันคุ้มครองการบาดเจ็บในระหว่างการทำงาน ประกันสุขภาพตามที่รัฐบาลมาเลเซียกำหนด และประกันสุขภาพแบบกลุ่มนะครับ ซึ่งคุณสมบัตินะครับก็คือเป็นเพศหญิงอายุ 21 ถึง 44 ปี ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา มีประสบการณ์ในการนวดไทย นวดเท้า โดยมีใบรับรองการฝึกอบรมการนวดอย่างน้อย 150 ชั่วโมง มีสุขภาพแข็งแรง ได้รับการตรวจสุขภาพกับโรงพยาบาลที่กำหนดนะครับ ก็เป็นความร่วมมือระหว่างทางการไทยกับทางมาเลเซียนะครับ ซึ่งถือเป็นการทำงานต่างประเทศโดยวิธีรัฐจัดส่ง คนหางานไม่ต้องเสียค่าสมัครหรือค่าบริการใดๆทั้งสิ้น ผู้ที่ได้รับการคัดเลือกไปทำงานจ่ายเพียงค่าใช้จ่ายที่จำเป็น ได้แก่ค่าถ่ายรูป ค่าทำหนังสือเดินทางในกรณีที่ยังไม่มี ค่าตรวจสุขภาพ และค่าสมัครสมาชิกกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานในต่างประเทศ รวมค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายเองประมาณ 6,500 บาทนะครับ ผู้ที่สนใจก็สมัครได้แล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 มีนาคมนี้นะครับ สมัครได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ก็เข้าไปดูรายละเอียดในเว็บไซต์ของกรมการจัดหางาน หรือจะไปติดต่อสอบถามโดยตรงได้ที่สำนักงานจัดหางานในทุกจังหวัดในแต่ละพื้นที่ของท่านก็ได้นะครับ ก็ฝากแจ้งข่าวกันไว้นะครับ ก็คือรับหญิงไทยไม่จำกัดวุฒินะครับ ไปทำงานนวดที่มาเลเซีย สวัสดิการดีมากนะครับ แล้วก็มีรถรับส่ง มีที่พัก ตั๋วเครื่องบินขาไป แล้วก็มีรถประจำทางขากลับนะครับ ก็สมัครได้แล้วตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 มีนาคมนี้นะครับ หรือว่าจะสอบถามรายละเอียดก่อนได้ก็โทรไปที่เบอร์ 02 245 1034 นะครับ หรือว่าอีกเบอร์หนึ่งนะครับ 1506 กด 2 กรมการจัดหางานครับ